ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกัน ตอนเช้าๆครับพี่น้อง เช้าๆสวยๆ สวยจักหน่อยก็เริ่มร้อนละพี่น้อง เป็นจั่งใดน้อ โชคหมานกันแน่บ่ ตัดเลขก็บ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะ ไปตัดตัวออกซะ แต่ว่าเลขนี่มาอีหลี โอ้ย ผมก็ยาวแล้วบ่ทันมีเวลาไปตัดผมอยู่พี่น้อง เออ เลขมาครบบนล่างเนาะ ทั้งสองตัวสามตัวพี่น้อง แน่นอนอีหลี แต่ว่าเรานี่ตัดบ่ถูกจับคู่บ่ถูกเนาะพี่น้อง ของยานี่มัก มักสี่ดี ว่ามันสี่สิมา บ่มา เออ แต่ว่ามันก็อยู่ในภายในกลุ่มนั้นเนาะพี่น้อง เลขแปดตัว ถ้าพี่น้องมีเลขเด่นๆ แม่นๆ เอามาจับคู่ จับเรียงใส่ เอาตัวใดใส่ ถูกทันทีเลยพี่น้อง แต่ว่าเรานี่มันเลข มันบ่มีเลขที่มาตัด แต่ว่ามี เอฟ ซี หลายคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากได้อยากเบิ่ง เพิ่นก็หาวิธีเอาเลขอาจารย์ที่ว่ามันแม่น คู่สองคู่มาตัดเนาะ ก็มีเพิ่นอยากได้อยากเบิ่ง ก็เลยลงให้ต่องวดเลยเนาะ บัดนี้ก็ ก็เลยมาลงให้ย้านบ่มีเวลา จักหน่อยก็สิยากนั่นยากนี่เนาะพี่น้อง เนาะ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป เซียนก็บ่ได้ดอกพี่น้อง มักสี่ มักสี่มักสาม ไปซื้ออิหยัง แปดสี่สาม ห้าสามแปด ก็ตัดหน้าตัดหลังนู่นพี่น้อง แต่ว่าบ่มักสอง โอ้ย ก็จังว่าเฮ็ดจั่งใด บัดไปตัดอันศูนย์ บัดโค้งสุดท้ายไปตัดศูนย์กับสามออก บัดไปจับสี่ สี่แปด แปดสามบ่เด้ล่ะบัดนี้บ่เฮ้ย บทแตกพี่น้อง เพราะว่า เลขกันตัด ไปตัดพลาดพี่น้องแต่ว่าเลขมาครบบนล่างทั้งสามตัวสองตัว มาเบิดเลย ก็จังว่า ใน ไลน์ ในหยังก็พี่น้องเพิ่นก็อยากเบิ่งอยาก เอาไป ไปตัดเองว่าซั่น ก็เลยฟ้าวลงให้พี่น้อง มันสิมีสองสูตร สูตรนั้น วิเคราะห์แล้วเบิ่งแล้วมีหลักร้อย หลักร้อยสองตัว แล้วก็เลขเด่นสองตัวเลขชุดตารางกับ ตารางดั้งเดิม ตัวนั้นน่ะมาสังเกตเบิ่งแล้วพี่น้อง มาสังเกตที่ว่ามันออกมาน่ะ มันสิมีหลักร้อยอยู่ในกลุ่มนั้น บางอย่างนี่ว่าแปดหลักร้อยมันแม่นบ่ว่าซั่นก็บ่เชื่อเจ้าของ บัดไปจับใส่สาม ว่าแปดหลักร้อยบ่แม่นว่าว่าแปดว่าสามสิเป็นหลักร้อยบ่บ่บ่มา บ่ได้แท้แปดอีหลีพี่น้องโอ้มันได้ มันได้แปดกับเก้าบางอย่างนี่หลักร้อย เข้าที่แปดเนาะ บ่เชื่อ เอ้า บัดนี้ก็ เดี๋ยวสิลงคลิปนี้ก่อน มาครบบนล่างนี่ให้ก่อนเนาะเดี๋ยวสิไปลงลงอันสู่ตารางให้ ตัวนั้นเบิ่งแล้วมีทิศทางอยู่พี่น้องหลักสิบหลักหน่วยรู้แล้ว หลักร้อยรู้แล้ว เบิ่งสิพาพี่น้อง จับคู่ให้ ตรงๆ ตอนนี้ก็ ลาวก็แตกพี่น้อง ลาวก็แตกสองงวดสามงวดอีกงวดที่สี่เมื่อคืนนี่ เข้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด งวดก่อนนั้นก็เข้าไอ้ อิหยัง เข้างวดที่สี่เมื่อคืน เออ บัดนี้ ในกลุ่มก็ ไม่ได้ซื้อเพิ่นว่า ส่งของให้แล้วก็ บ่พากันสนใจแหม เข้ามาสามสี่งวด บ่เอายามนี้สิเอายามใดพี่น้อง สิเอายามมันหลุดนั่นบ่ เดี๋ยวนี้เข้าแม่นแม่นแม่นอีหลีหวยหวยลาว เดี๋ยวมีโอกาสสิมาลงทางนี้ YouTube ให้นำอยู่ดอกมันบ่ค่อยมีเวลา ก็เลยบางคนก็บ่ได้อยู่ใน LINE กลุ่ม มันก็เลยบ่เห็นเนาะ เล่นมันก็บ่ได้เล่นหลายหรอกเล่นผู้ละห้าบาทสองบาทสามบาทเนาะ ว่าก็ บ่ซื้อเลือก เลือกหลาย งวดเจ็ดสองสองเจ็ดวงกลมไว้เลยพี่น้อง โอ้ออกเจ็ดสอง เมื่อคืนก็มาออกหนึ่งเจ็ดอีกอ้อ เข้าดีอยู่เข้าดีอยู่พี่น้อง เราก็ มาเอาสูตรมาครบบนล่างก่อนเนาะ มันมาทั้งสามตัวเลยพี่น้องเบิ่ง แต่ว่าเซียนจะบ่ได้บ่ บ่ได้ตัดให้เด้อให้ นำเสนอให้ไป ตัดเอาเอง มัน ตัดไปมันก็เป็นพลาด มันก็เสียโอกาสเนาะให้พี่น้องไป เปรียบเทียบอาจารย์อื่นๆแล้วก็เอามา ตัด มันอีกหลายมื้ออยู่ดอกพี่น้องเอาไปตัด เอาเฮาก็ ได้เวลาสมควรเฮาก็ไปเบิ่งหวยครับ เอาพี่น้อง มาแล้วเอา ครบบนล่าง นี่เด้อ แคปเอาพี่น้อง แคปเอาแคปเอาโอ้ลมมันพัดพัดลม เสียงพัดลมเด้อพี่น้อง ดังแฮงอยู่ เอาแคปเอาแคปเอา ไปตัดเอาเองเนาะ ผู้ใดมักตัวใด ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าสิลง สูตรตารางว่ามันจับทิศทางถูกละพี่น้อง สูตรตารางดั้งเดิมเนาะ เอาแคปเอาแคปเอา งวดที่แล้ว เข้าเต็มเต็ม เข้าเบิดพี่น้องเข้าดี เลขภายในกลุ่มนี่เข้าดีอีหลี แล้วก็ เอาไปพิจารณาเอาเนาะ นำเสนอเป็นเพียงแนวทาง มีผู้เพิ่นอยากได้เพิ่นก็สิไปตัดเอาว่าซั่น สามตัวสองตัวมาเบิด พี่น้อง ผู้ใด ผู้ใดบ่ทันได้เห็นคลิปก็ย้อนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคลิปก่อนหน้านี้ ที่ลงไปแล้ว มาครบบนล่างเลยเนาะ กล้าท้าเลยนะพี่น้อง บ่เข้าบ่มี มาเอาเงินคืนเลยพี่น้อง กล้าท้ากล้าเว้าปานนั้นน่ะเนาะ เอา แคปเอาแคปเอา คือสิเห็นกันเบิดซุคนแล้วเนาะ ครับก็มาคุยจากันต่อ ก็ผู้ใดมีหม้อง เลขแม่นๆมาตัด ถูกแน่นอนพี่น้อง ตัวเด่นตัวหยังมาตัด ก็สิได้น้อยหางลงเนาะ เฮาก็ เฮ็ดให้มันได้พี่น้อง ถูกแน่นอนถ้ามีเลขเด่นเลขเด่นเนาะ เฮาก็ ไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์ เฮาก็ จั่งมาตัด อีกหลาย มื้อหลายเว็นอยู่ดอก ก็ผู้ใดมักลาวก็ไปลาวเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิลงให้ถ้ามีเวลา มาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง มีโชคมีหมานลำลำรวยๆสุขสุขคนครับ สวัสดีครับ